สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ JC Shopping on live นะครับ
JC Shopping on live ค่ะ
ทุกวันรายการสดที่จะมามอบความพิเศษในเรื่องของราคาสินค้าจะต้องถูกกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะว่าเราการันตีว่า
ค่ะ
30 นาทีทองจากตรงนี้อยากให้คุณผู้ชมโทรเข้ามา
อืม
เพราะว่าจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยราคาสินค้าทั่วไปเนี่ยทำไมกล้าเอามาลดราคา
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
นะครับ
คือเป็นความพิเศษจริงๆค่ะ คือต้องบอกว่า
คืนกำไรกัน
คือผู้บริหารของเราเนี่ยก็กลับมาคิดดูว่า
ครับ
เอ๊ะ บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกจอแอนคอยอาจจะไม่เคยรับรู้ว่าทางจอแอนคอยมีผลิตภัณฑ์กว่า
อืม ใช่
30,000 กว่ารายการไม่รู้ตอนนี้ถึง
ถูกต้อง
40,000 หรือยังนะคุณผู้ชม
เพิ่มขึ้นทุกวัน
คือ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทั้งสิ้น รวมถึงบางคนเนี่ยพอไม่ได้เป็นสมาชิกปุ๊บก็ไม่กล้าที่จะลองซื้อ เราไม่รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
อืม อืม
อันนี้เนี่ยเป็นรายการพิเศษรายการเราเนี่ยคือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของจอแอนคอยคือคุณจะเป็นใครก็ได้ขอแค่ดูรายการเราก็สามารถรับโปรโมชั่นพิเศษนี้
แบ่ง ใช่ครับ เปิดกว้างเลย
คือเหมือนกับว่าเป็นการซื้อไปทดลองใช้
ใช่
ถ้าดีก็ติดตามรายการเราไปเรื่อยๆก็คอยโทรเข้ามาสั่งซื้อเพราะว่าเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ครับ มีทุกวัน รายการก็มีทุกวัน จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงแต่ละสินค้าแต่ละประเภทในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ ถูกต้อง
เวลาสดนะครับ 11:30 ถึงเที่ยงตรงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จะมีช่วงรีรันด้วย
ค่ะ
บางช่วงเอาไปรีรันในตอนเย็นให้ได้รู้กันบางคนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดียังไง ใช้ยังไง
ค่ะ
ประโยชน์คืออะไร
อืม
แต่ปกติเนี่ยสมาชิกของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ต้องบอกว่าวันนี้ 3 ล้านกว่าคน
ใช่แล้วค่ะ
ที่อยู่กันนะฮะเป็นจำนวนเลขสมาชิก
อืม
3 ล้านกว่าเลยนะก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้กันอยู่แต่ในรายการเราเนี่ยเปิดกว้างให้คุณผู้ชมที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามาจับจองสิทธิ์ได้
ค่ะ ถูกต้อง อืม ค่ะ
โดยราคาถูกกว่าด้วยนะครับ
อืม
หรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันสมัครเลย ง่ายๆ ติดต่อกับทีมงานได้หลังไมค์ว่า
ค่ะ ก็คือโทรได้ที่เบอร์เดียวกันนะ
เบอร์เดียวกันเลยฮะ
02921 นะคะ 8575 ค่ะ
ครับ
แล้วก็ 086 นะคะ 883 5858 ทั้ง 2 เบอร์นี้เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์กว่า
ใช่ครับ
30,000 รายการเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมกว่ามันจะวน มาเนี่ยนะ คุณจะรอนานมากเลยเอาอย่างนี้ละกันพรีมอีกหนึ่งช่องทางในการเลือกชมเลือกซื้อสินค้าการอีกหนึ่งช่องทางก็คือผ่าน
ถูกต้อง ติดต่อกันได้
Application ค่ะ กับ Application ที่มีชื่อว่า JC MCommerce ค่ะ
นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดไม่ว่าจะใช้เป็นiPhone
ค่ะ
Samsung หรือว่าจะเป็น Sony เป็นทุกระบบปฏิบัติการบนสมาร์ทโฟน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็นปัจจัยที่
ถูกต้อง
5 เลยนะ ผมเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
โอ้โฮใช่เลย ขาดไม่ได้
ทำได้ทุกอย่าง
นี่ไง
ทำไม
ไม่มีตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าสายชาร์จพัง
อ๋อไม่มี เอาเหรอ
ใช่ ไม่ได้ติดต่อใครเลย
แล้ว ฝรั่งจะติดต่อมายังไง
เรามีวิธีอื่นค่ะ
อ๋อ ซึ่งเขาก็ติดต่อคนอื่น่
ติดต อทางใจต่อทางใจ
อ๋อแล้วเขาติดต่อกับคนอื่นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าไปเช็คยัง
<laughs> ไม่จ้า
หรอ
เราผูกสัมพันธ์กับรอบข้างไว้เรียบร้อย
เขามีบ้านที่เป็นเล็กๆๆไหมหรือเราบ้านใหญ่หลังเดียว
เราบ้านใหญ่หลังเดียว
แสดงว่าดูแลตัวเองดีเขาไม่ไปไหนนะครับ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
ก็ต้องดูแลตัวเองกันจริงๆแล้วสินค้าในรายการเราเนี่ยมีหลายประเภทมาก
ค่ะ ตั้งแต่อะไรดี
จะเห็นว่ามีตั้งแต่เครื่องสำอางนะฮะยันเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเวชสำอางเป็นตัวใบหน้า
ค่ะ ค่ะ มีสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะ
รักษาปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำอยากหน้าใสหน้าเด้งก็มีโฟมล้างหน้าครีมล้างหน้า
ค่ะ
สบู่เหลวสบู่ฟอกตัวมีอะไรกัน
ผงซักฟอกไม้ถูพื้นน้ำยาถูพื้น
มี รองเท้าแตะก็มี
<laughs> แล้วเขาแต่วันที่ทีมงานใส่ไปแล้วหลอกให้หนูดมหนูจำได้
เครื่องสวดมนต์อัตโนมัติก็มีหนังสือนิทานที่เอาปากกาไปจิ้มแล้วมีเสียงร้อง
อะงงอ่า
อะไรก็มี
เฮ้ย
มีอะไรอีกอะ
อะค่ะอะไรที่มีสามภาษา
เยอะมากเลย เยอะมากๆนะฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะประมาณปีกว่าๆเนี่ย
<laughs> หุยเยอะเยอะเยอะผลิตภัณฑ์เยอะ
เราได้นำเสนอคุณผู้ชมไปหลายรูปแบบซึ่ง
ค่ะ
สามารถเลือกได้ชอบแบบไหนก็โทรมาแบบนั้นนะฮะ
ถูกต้องและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะคือสินค้ากว่า 30,000 รายการต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังวนมาไม่ครบ
ครับ ยังอีกยาวเลย
แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามันมีบางผลิตภัณฑ์ที่เกิดการมาทำโปรโมชั่นซ้ำสองทั้งที่สินค้าอื่นยังมาไม่ครบเนื่องจากว่ามันขายดี
กระแสเรียกร้องทนไม่ไหว
ในกระแสเรียกร้องมาเราเลยต้องมีการทำโปรโมชั่นใหม่และรีบเอามาออกในรายการซ้ำสอง
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าจำนวนจำกัดฮะคุณผู้ชมบอกแบบนี้ถ้าเราไม่จำกัดนะครับขายกันผลิตไม่ทันน่ะ
Okay.
ใช่แล้ว
นึกออกไหมพอเวลาเราเอามาลดราคาเพราะคนรู้ว่าเหมือนปกติเนี่ยคุณเคยซื้อของราคา10 บาทเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งเขาลดเหลือ5 บาทผมถามเลยว่าคุณจะซื้อตุนไหมคนไทยเนี่ยนิสัยอะถ้าของเซลล์ไม่ได้หรอกซื้อตุนพอซื้อตุนเนี่ยมันเกิดการแย่งกันซื้อ100
ค่ะ ถูกต้อง
คนก็ไป500 ชิ้นแล้วบางทีมันไม่ได้
ไม่แต่การซื้อตุนเนี่ยถือว่าเป็นการซื้อที่ชาญฉลาดนะเอาจริงๆเนื่องจากว่าถ้ามันเป็นสินค้าที่เราต้องใช้อยู่แล้วเช่นผงซักฟอกสบู่เหลวครีมทาผิวต่างๆคือเดี๋ยวมันก็ต้องซื้อแล้วอะแต่ถ้าไปซื้อตอนที่มันหมดเนี่ยมันจะไม่ได้ราคานี้
ก็ดีไง ต้อง ใช้มาหมดไป ปัจจัยต่างๆนั่นแหละ ถูกต้อง ใช่
เราก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนเพราะอันนี้คือนิสัยของหนูเอง
เหมือนเวลา เขาลดราคาเนี่ยเขาจะมีแค่ตรงนั้นแหละหมดตรงนั้นก็หมดเลยเหมือนกันเซลล์เนี่ย
ค่ะ ใช่เวลาที่เขาตั้งเคยเห็นมาคุณผู้ชมเข้าไปในห้างแล้วมันจะกองเอาไว้อะ
ไอ้พวกตามห้างร้านค้าอะไรต่างๆเวลาเขาเซลล์เนี่ยเขาจะมีจำนวนแค่ประมาณนั้นเพราะว่าเซลล์คืนกำไรกับลูกค้าแค่นั้นแต่ถ้าเซลล์กันตลอดปีไม่มีการหยุดเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง ต้องคิดได้แล้วอันนั้นต้องคิดได้แล้ว
มันไม่ได้ <laughs> แล้วจะสังเกตว่าในรายการของเราเนี่ยจะมีแค่ช่วงเวลาแค่สั้นๆ
แวบแวบ
20 30 ชิ้น 40 ชิ้นให้กับคุณผู้ชมที่ต้องโทรเข้ามานะฮะโทรเข้ามาให้ติดมีอยู่2เบอร์จะขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วก็จะย้ำกันตลอดรายการนะครับถ้าอยากจะได้สินค้าราคาพิเศษง่ายนิดเดียวกติกามีแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไงเดียพี่โน้ตต้องบอกว่าใช้แล้วหมดไป
เหมาะ
รวมถึงเหมาะกับเกษตรกร
มากๆ จำเป็น มากๆ
หลายๆท่านนะคะที่
เป็นของคู่กัน
คือไม่ว่าจะเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆจะปลูกสวนผลไม้ปลูกข้าวปลูกยางพาราอะไรก็ตามแต่
เป็นของคู่กัน
การเพิ่มผลผลิตเป็นสิ่งสำคัญ
เปรียบเทียบกันได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นช่างก็ต้องมีเครื่องมือเป็นของที่ทำมาหากินคู่กันเป็นเกษตรกรขาดปุ๋ยไม่ได้เพราะว่าอะไร
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง
ไม่มีปุ๋ยเนี่ยจะให้มันโต แล้วก็งอกเงยตามผลผลิตโดยธรรมชาติเนี่ยยาก
คือ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวนี้มีโรคเยอะ
ศัตรูพืชเยอะฟ้าฝนไม่เป็นใจแร่ธาตุในดินความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันหายไปเยอะ
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคือต้นไม้เนี่ยจะดูแลให้มันผมเคยถามคนที่ปลูกข้าวเกษตรกรชาวสวนชาวไร่เขาบอกว่า
อืม
ยังไงก็ไม่ได้ต่อให้ปลูกยังไงยังไงก็ต้องใช้ปุ๋ยแต่จะใช้ปุ๋ยแบบไหนให้เหมาะสมต้องดู
อืม ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราก็เลยกลับมาดูกันค่ะเพราะวันนี้เราอยู่กับปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ
นะครับ ดูให้เหมาะสม อันนี้
5 ดาวขนาด 1ลิตร
เป็นอินทรีย์น้ำนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนั่นก็คือเป็นปุ๋ยในรูปแบบของเหลวนั่นเองครับน้องพิมพ์นะครับก็ได้มาจากการย่อยสลายวัสดุเหลือใช้จากพืชหรือสัตว์ลักษณะสดหรืออวบน้ำโดยกิจกรรมของจุลินทรีย์ในสภาพที่ไม่มีออกซิเจนเป็นส่วนใหญ่ได้เป็นของเหลวออกมาจากพืชหรือสัตว์ประกอบด้วยกรดอินทรีย์หรือฮอร์โมนหรือสารเสริมการเจริญเติบโตหลายชนิดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ให้ธาตุอาหารพืชและช่วยให้พืชเจริญเติบโตเป็นเกราะป้องกันพืชนะฮะไม่ให้เป็นโรคลดค่าใช้จ่ายและผลิตได้ง่ายทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะปุ๋ยอินทรีย์น้ำเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้า
อืม อืม
พระเกษตรกรหลายท่านฟังอยู่หรือคนที่ชอบปลูกต้นไม้อะเนาะ
อืม ครับ
เขาจะทราบดีว่าเวลาสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาที่เป
อืม อืม็
นเขาเรียกว่าเป็นผงอะเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เวลาเราใส่โรยไปทีเราต้องมีการพรวนดิน
อืม
เกิดขึ้นต้องมีการลดน้ำอีกทีเพื่อให้มันเข้ากัน
มีขั้นตอนเยอะ
แต่อันนี้ถ้าเป็นน้ำเนี่ยคือไงดีผสมน้ำฉีดเลย
ฉีดพ่นทางใบ ฉีดพ่นทางใบ
คือมันทำให้คุณสะดวกง่ายยิ่งขึ้นรวมถึงได้ไอ้นี่ได้แร่ธาตุเกี่ยวกับพืชเนี่ยได้ครบ
นอกจาก เท่าที่อ่านนี่คือเขาฉีดพ่นทางใบก็ได้เท
ค่ะ
ราดลงทางดินก็ได้นะน้องพิมพ์นะ
อืม ค่ะ
ถือว่าทำได้ทั้งสองแบบเลย
ใช่แล้วคุณสมบัติคร่าวๆนะของปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวตัวนี้อย่างแรกเลยคือเขามีกรดอินทรีย์หลายชนิดยกตัวอย่างนะคะเช่นกรดแลคติกกรดอะซิติกนะคะและก็กรดฮิวมิกที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองค่ะและก็ยังมีฮอร์โมนหลายชนิดด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้าง ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็มีสารไม่ว่าจะเป็นไซโตไคนินนะคะและจิบเบอเรลินและก็ยังมีค่าเป็นกรดด่างอยู่ระหว่างที่3ถึง4ก็คือเป็นค่าความเป็นกรดด่างที่เขาเรียกไงเหมือนเสถียรที่สุดในการปลูก
อืม ดีมากเลย
<laughs> เป็นนี้ไม่ใช่นะคะพี่โน้ต <laughs> กำลังรู้สึกว่ารู้สึกสวยงามดี
อ๋อเหรอ ไม่กำลังดูอยู่ว่า ใส่ปุ๋ยไปหรือเปล่าไม่โตไวจัง
และหลังจากที่คุณใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวตัวนี้ค่ะง่ายๆเลยมันจะช่วยเพิ่มผลผลิตโดยที่คุณไม่ต้องใช้สารเคมีเลยอันนี้คือเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ชมเพราะสารเคมีเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการออกดอกออกผลของพืชก็จริงแต่ทำให้พืชตายเร็ว
ครับ อืม อืม อืม
อย่างที่คุณรู้กันใครๆหลายๆคนก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยบ้านยายพีมอะปลูกลำไย
พืชตายเร็วแล้วทำไมรู้ป่ะ
ตายเร็วก็ต้องโค่นนะ
ตายเร็วเสร็จไม่อยากสะสมในชั้นหน้าผิวดิน
ใช่ถูกต้อง
ทำให้ปลูกในครั้งต่อไปเนี่ยมันก็โตยาก
อืม ใช่
แล้วก็ มันไปกระทบกระเทือนต่อผลที่ออกมา มันก็จะปะปนด้วยสารเคมี คนที่รับประทานเข้าไปก็จะมีเขาเรียกไง
ก็มีสารเคมี
มีสิทธิ์เสี่ยงเข้าไปที่จะทานเข้าไปด้วย
ถูกต้องสะสมอยู่ค่ะ
ผลมันจะเขาเรียกเป็นเอฟเฟกต์พ่วงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้คือปลอดภัย เพราะว่าอะไร
ค่ะ
มันมาจากพืชและสัตว์
ใช่แล้วแล้วไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยนะคะหลังจากใช้ปุ๊บเนี่ยนอกจากว่าคุณไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มแล้วนะมันยังเป็นการกระตุ้นการแตกตาดอก
ครับ นี่แหละ
ปรับสมดุลธาตุอาหารเวลาตาดอกมันเยอะๆมันจะมีผลออกมาเยอะนึกออกมา
นี่ ถ้ามีดอกเนี่ยก็จะมีผล
<laughs> ถูกต้อง
Okay.
ถัดมาเขายังทำให้รากยาวแข็งแรง
ไอ้นี่มันเหมือนตาดอกนะ
และเกิดรากฝอยช่วยให้ดูดซับธาตุอาหารได้มากยิ่งขึ้นค่ะและก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินนะคะช่วยให้ดินร่วนซุยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุอาหารพืชต่างๆสามารถดูดซึมไปใช้ได้ในทันที
ครับ ดีมาก
ที่สำคัญยังช่วยรักษาโรคพืชต่างๆด้วยนะคะที่เป็นปัญหาต่อนาข้าวเช่นโรคไหม้โรคใบหงิกโรคเมาตอซังนะคะโรคเมล็ดด่างรวมถึงป้องกันโรคที่เป็นปัญหาในพืชสวนและพืชไร่ก็คือป้องกันปัญหาทั้งคนที่ปลูกข้าวคนที่ปลูกผลไม้ต่างๆทุกคนจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะแต่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวตัวนี้สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ อืม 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 แล้วที่ผมชอบนั่นก็คือใช้กับพืชที่เป็นหลาย ๆ ประเภทไม่จำกัดว่าเฮ้ยจะต้องใช้กับข้าวเท่านั้น
ค่ะ
จะต้องใช้กับพืชไร่เท่านั้นผลไม้อาจจะไม่ได้
ค่ะ
ตัวนี้ไม่เลย ใช้ได้หมดเลยดูจากข้อมูลเนี่ยแม้กระทั่งยางพาราคุณผู้ชมก็ใช้ได้
ค่ะ
โดยที่เขาบอกว่าราดต้นยางพาราขออภัยฮะได้
ค่ะ
77 ต้น 1 ไร่ เดือนละ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ
โอ
ตรงนี้
้
ปาล์มน้ำมันก็ได้ฮะคุณผู้ชม นาข้าวยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็ทางพืชผลไม้ต่างๆ อะไรเนี่ยได้หมดเลย ตัวเดียวเอาอยู่เลยน้องพีเป็นไง
ค่ะ
หมุนดูอะไร
คือหมุนดูจะบอกคุณผู้ชมว่าในเมื่อมันใช้วิธีการได้หลากหลายขนาดนี้คุณผู้ชมสังเกตดีๆเขาจะมีวิธีการใช้บางคนกลัวซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็น
อ๋อนี่เหรอ อืม ครับ อืม
เขามีวิธีการใช้อยู่ในกล่องคุณผู้ชมขาข้างกล่องเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราจะหมุนให้กล้อง
อืม ก็ฉีดพ่นทางใบได้ ราดทางดินได้นะครั่บ
นี
วิธีการใช้ก็จะแบ่งเป็นเดือนละกี่ครั้งนะครับเขาจะระบุเอาไว้
ค่ะ
อัตราน้ำ3 ลิตรเนี่ยจะทำเขาเรียกว่าจะผสมแล้วไปพ่นได้เท่าไหร่เขาจะคำนวณไว้ให้นะครับ ราดโคนต้นในอัตรา 10 ลิตรต่อ 1 ต้นนะก็จะบอกอะไรเป็นอย่างนี้นะฮะนาข้าว 35 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรพ่นทางใบ เริ่มพ่นตั้งแต่ต้นข้าวครบ 25 วัน หรือว่าฉีดพ่นทุก 10 วัน ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆที่ทาง
ผู้ผลิต
ชาว ไร่ชาวสวนนะฮะนำไปใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเหมาะสมกับอัตรา
ใช่แล้วค่ะแล้วไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่เป็นนะเขาเขียนเอาไว้ข้างกล่องเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนพืชผักผลไม้และไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดเลยส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นเดี๋ยวเรามารอติดตามกันในเบรกหน้าพร้อมกับเปิดรับสายในเบรกหน้าเลยนะพอเบร
ที่มันเหมาะสม ครับ อืม อืม อืม
กหน้าเปิดมาพิมพ์กับพี่โน้ตปรบมือปรบมือปุ๊บคุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะโอเค
โทรได้เลย
029218575 และ
ไม่ถึงพันวันนี้
0868835858 ค่ะ
ครับผมพักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 นะคะ กับรายการ
ครับ
JC Shopping on live ค่ะ เบรกนี้เรายังอยู่กับขวัญใจชาวไร่ชาวสวนอยู่นะคะนั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ
ต้องครับ
5 ดาวนี่
ปกติไม่ได้จัดรายการหรือไม่ได้มีโปรโมชั่นในรายการเนี่ยตัวนี้ขายดีอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่เป็นชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรเนี่ยก็ซื้อโดยประจำอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ยังมีคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ทำไมรู้ไหมที่มีพื้นที่ในบ้านปลูกพืชผักสวนครัวปลูกดอกกล้วยไม้ปลูกพลูด่างปลูกต้นเดฟปลูกต้นอะไรนึกออกป่ะพอมีอายุจะชอบดูต้นไม้ปลูกต้นไม้
ค่ะ ค่ะ คือ คุณแม่กับคุณยายพี่โน้ต
แล้ว ถูกต้องแล้วคือว่าปกติเนี่ยเขาก็จะแค่ทำการรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยเป็นเม็ดๆปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เห็นในรายการหรือว่ารู้จักเจ้าตัวเนี้ยก็ซื้อไปใช้กันเยอะแยะมากมายมันเหมาะสมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าฉีดพ่นทางใบก็ใส่ฟ็อกซี่ฉีดกล้วยไม้คุณแม่ผมชอบมากเลย
ใช่เลย กว่าจะออกดอกทีนึง ค่ะ ถูกต้อง ฟ็อกซี่นี่ใช่เลยอะ
เช้าๆตื่นมาเดินพ่นโอ้มีความสุขนะครับ
แล้วเขาจะคุยกับต้นไม้เขาจะอารมณ์ดีอ้าว
คุยด้วยเหรอ ถ้าคุยนี่ยังไม่ถึงคุณแม่พี่ยังยานยังไม่ถึงนั้น
จริงเหรอ หนูเป็นนะหนูเป็นก็หนูคุยสวัสดีจ้า
เป็นเหรอคุยว่าไง ว่าไง
สวยนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอต้นภูดกภูด่างนี่คุยหมดเลยเหรอ
คุยดิพี่โน้ตเพราะว่าอะไรรู้ปะเขาต้นไม้มีชีวิตรู้ป่ะโอ้โหล่าสุดนี้ไปหาแม่ชีที่เหนือมา
เหรอ อ๋อเหรอ ไม่ขอหวยเลยล่ะถ้าอย่างนั้น
ท่านบอก ไม่ใช่ท่านบอกว่ารู้ป่ะถ้าท่านปลูกผักเนี่ยแล้วถ้าวันไหนเนี่ยต้องเก็บผัก
ทำไม
ไปทำอาหารเลี้ยงคนมีงานที่วัดเนี่ยนะ
ต้องขอ
ท่านจะเดินบอกผักว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ขึ้นสวยๆช่อใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำเลี้ยงผักขึ้นมาสวยเลย
เฮ้ย
น้องอะไปช่วยขูดมะพร้าวอยู่คือแบบ
จริงเหรอ
ใช่คือคุณผู้ชมลองไปคุยดูพูดจริงๆ
ก็คือต้นไม้มันมีชีวิตลองไปคุยกับต้นไม้นะครับ น้องพิมพ์แนะนำคุณผู้ชมที่มันเหมาะสมเลยสินี่รายการทีวีนะ
อ๋อเหรอ
จริงๆแล้วผมกำลังเล่าให้ฟังว่า
อ๋อเหรอแต่คุยอย่างเดียวไม่ได้นะไม่
ใช่
<laughs> ต้องช่วยดูแลด้วย
ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งในปริมาณที่มากหมายความว่าคุณมีพืชไร่สวนเป็น10ไร่แล้วก็ใช้ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคุณมีต้นไม้อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงฝรั่งมะยมอะไรหรือดอกไม้ต่างๆซื้อเก็บเอาไว้เพราะอะไรรู้ป่ะเราไปใช้ได้ตลอดเวลามันไม่เป็นอันตรายเวลาโดนมือโดนไม้บางคนเนี่ยนะไปฉีดพ่นสารเคมีไม่ต้องเครียดอันนี้มันเป็นน้ำธรรมดาผสมใส่ฟ็อกซี่ใส่ไอตัวเทเขาเรียกอะไรที่รดน้ำต้นไม้ได้สะดวกง่ายนะครับและตัวนี้วันนี้โปรโมชั่นแรงมากน้องพิมพ์
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเครียด ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะปกติต้องบอกเลยว่าคือประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรมนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันจะขายดีอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเนี่ยพึ่งผลผลิตทางการเกษตรแต่วันนี้ค่ะเรามาเปิดเขาเรียกเหมือนเปิดตลาดใหม่ให้กับคนที่ไม่เคยลองใช้
นะครับ มา ครับ โอ้โห ยอดเยี่ยม ถูกต้อง
กับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวขนาด1ลิตรโปรโมชั่นปกติแล้วราคาอยู่ที่850 บาทคุณผู้ชมคะวันนี้ซื้อ1แถมอีก 1
โอ้โห
850 ก็คือลด 50% ซื้อ
ซื้อ1 แถม1โอ้โหคุ้มมาก
1 แถม 1 คุณผู้ชมแต่ต้องรีบโทรเข้ามาในรายการสดๆตอนนี้นะคะ
อืม
ที่เบอร์ 029218575 และ 0868835858 ค่ะ
ผมชอบมากนะ ผมว่า การลดราคาหรือการทำโปรโมชั่นทางการตลาดเนี่ยคำว่าซื้อ1แถม1เนี่ยมีผลต่อการกระตุ้นการซื้อของคนมากกว่าการบอกว่าลดกี่บาทกี่บาทเพราะคนมันจะไม่คิด
ทำโปรโมชั่น ใช่ คือ
จะมาลดกี่บาท
ถ้าง่ายๆซื้อหนึ่งรู้เลยได้2ชิ้นจ่ายราคาเดิม
ใช่คนจะรีบแล้วหมดเร็วมากเช่นกันนะวันนี้จำนวนจำกัดจะหมดเร็วมากคุณต้องโทรให้ทันภายในเวลาก่อนที่รายการหมด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะในเวลาสั้นๆเท่านั้นตอนนี้เหลือไม่มากแล้วเอาเป็นว่ารีบโทร
นะครับเวลานับจากนี้เหลือ ไม่เท่าไหร่แล้วนะฮะโทรเลยครับ
029218575 แล้วก็ 0868835858 ทั้ง
อืม
2 เบอร์นะคะอยู่ด้านล่างหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวเวลาโทรเข้ามาก็บอกว่าเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่ซื้อ1แถม1อย่างนี้ก็ได้นะคะง่ายๆไม่ต้องจำชื่อหรือว่าถ้าจำชื่อได้ก็ดีตรามือ5ดาวเพราะว่านะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนนาข้าวพืชดอกผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับคือใช้ได้หมดเลยคุณผู้ชมและสำคัญเนี่ย1 ลิตรใช้ได้นานมากเนื่องจากว่านะคะอธิบายง่ายๆสมมุติว่าอยากรา
อืม ง่ายง่ายดีครับแบบนี้ ครับ อืม ได้หมดเลย อืม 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 อืม
ดทางดินนะ
อืม
น้ำ20 ลิตรเนี่ยผสมอันนี้ไปแค่50 ซีซี
โอ้โห
แล้ว 1ลิตรเนี่ยมี
นี่
1,000 ซีซี
ขวดนี้ที่เรา
ใช้นานขนาดไหน
ขวดที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเป็นขนาด1ลิตรนะฮะ
ค่ะ 1ลิตรนะคะ 1,000 ซีซีนะ
ที่ซื้อ 1แถม 1วันนี้นะ 1,000 ซีซี1ลิตรขวดใหญ่กว่าหน้าน้องพิมพ์อีกน้องพิมพ์ลองถือดิ
ค่ะ ไม่แล้วประเด็นคือเวลาเขาใช้ทีนึงเนี่ยใช้แค่ 30
เดี๋ยวดูดิ คุณผู้ชมขวดใหญ่มากดูดิตอนแรกมองเมื่อกี้มันเหมือนเล็กนะพอมาเทียบกับหน้าน้องพิมพ์เนี่ยขวดใหญ่ไปเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
คือจะบอกว่าหน้าน้องใหญ่อยู่แล้วแล้วพอมาเทียบอันนี้ใหญ่กว่าอย่างนี้เหรอ
ยิ่งใหญ่ไปอีก 1ลิตรนี่ใช้ได้เท่าไหร่น้องพิมพ์ขวดอย่างนี้
1ลิตรเอาอย่างนี้ครั้งหนึ่งใช้แค่ประมาณ35ซีซี1 ลิตรนี่มี 1,000 ซีซี
โหน้อยมากอ่ะ ใช้เป็นปีปะเนี่ย
ใช้เป็นปียิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคุณยายหรือคุณแม่พี่โน้ตอ่ะหยดเรียกได้ว่าหยดลงไปในฟ็อกซี่อ่ะหยดไปไม่กี่หยดแล้วผสมผสมแล้วก็ฉีดอ่ะ
ที่แบบ ฉีดได้ทุกวันทุกวันนะปลูกตะไคร้โหระพาอะไรอยู่เต็มหลังบ้านไปหมดเนี่ย
จริงๆ นั่นคือแม่หนูค่ะ
มีปลูกพริกปลูกมะลิปลูกอะไรอีกแล้วพริกอยู่ใกล้มะลิพอเด็ดพริกปั๊บไปเด็ดมะลิเสร็จแล้วดมอ้าวเผ็ดมือ
ไม่ใช่
<laughs> มันอยู่ใกล้กันไง
นี่ล่าสุดบอกแม่ว่า
แม่คุณก็ต้องปลูก
แม่
มันเบสิก
หนูอยากได้ต้นมะกรูดมาไว้ที่ระเบียงคอนโดเพราะว่าทำอาหารแบบขี้เกียจไปซื้อใบมะกรูดจะได้เด็ดจากต้นเลยแม่จัดการกลับบ้านไปปักชำสุดฤทธิ์คือตอนแรกบอกให้แกซื้อมาจากตลาดแม่ไม่ต้องซื้อที่บ้านเรามีปักชำเลยปักชำเลย
ทำไม รอ ถ้าให้พี่แนะนำ จะเมื่อกี้จะเอาต้นมะกรูดไว้คอนโดใช่ป่ะถ้าให้พี่แนะนำ
ทำไม
ซื้อบ้านเถอะลูกนะครับ <laughs> คือมะกรูดมันใหญ่
<laughs> ไม่เรามะกรูดต้นเล็กๆพอ
พิมพ์ มะกรูดมันไม่ใช่ต้นแบบนี้พิมพ์มะกรูดต้นมันใหญ่พิมพ์
น้องรู้ บ้านน้องปลูกต้นมะกรูดแต่ว่าน้องอยากได้ต้นเล
มันไม่ควรปลูกที่คอ็นโด
กๆไง
จ้างมอเตอร์ไซค์วินไปซื้อไหมลูกใกล้ๆท็อปเทิร์ฟอะไรพวกนั้นนี่ชอบปลูกต้นไม้ซื้อปุ๋ยดีกว่า
อ๋อ <laughs> อ๋อซื้อปุ๋ยดีกว่า
ซื้อปุ๋ยนะครับวันนี้โปรโมชั่นซื้อ1แถม1 850เนี่ยได้2ขวด
มีอันหนึ่งจะปลูกว่านหางจระเข้
2ลิตร ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ซื้อปุ๋ยเถอะ
<laughs> ล่าสุด บอกแม่บอกรากว่านหางจระเข้อุ้ยน้องพิมพ์แตกดอกง่ายมากเลยน้องพิมพ์เดี๋ยวแม่ไปตัดแล้วไปวางทำไม
อ่า มันต้องมีสายพันธุ์ด้วย อ่าแตกดอก แดดเราแรงที่ตึกแม่ก็จะไปตัดมาให้อีก
ใช่
พี่แนะนำเลยนะ
แต่แม่ยังไม่ซื้อยังไม่ได้ซื้อกระถาง
พี่แนะนำเลย เลิกเป็นอาชีพพิธีกรไปทำไร่ทำสวนเถอะลูกแล้วก็ไปอยู่กับฝรั่งไปปลูกหญ้าปลูกข้าวโพดอะไรกันแถวนั่นน่ะมิชิแกนอะไรอ่ะ
ว้าอุ้ยจำได้ด้วยอ่ะจำได้ด้วยอ่ะ
เขาปลูกอะไรมิ จำได้ เรื่องของชาวบ้านนี่พี่เผือกเก่งมากเลย
เออนะ
พวกนี้ก็ต้องดูแลหน่อย
อ่ะวันนี้ใครชอบปลูกจัดไป
จะปลูกอะไรอย่าลืมปุ๋ยนะครับวันนี้ส่งฟรีถึงบ้านด้วยผมว่าคุ้มมากๆ850ได้1แถม1
ถูกต้องค่ะ ได้2
ได้2โอเค
เอาไปเลยคือจากเดิมได้ลิตรเดียวนี้ได้2ลิตรและในราคาที่คือจัดส่งฟรีด้วย
อืม อ่า
จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวไร่ชาวสวนเป็นนาข้าวยางพาราสวนผลไม้อะไรก็ตามแต่ไม่ต้องคิดมากวันนี้อยู่ที่บ้านเฉยชอบปลูกต้นไม้คุณแม่นะคะหรือว่าคุณพ่อคุณตาคุณยายเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะชอบอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติซื้อไปให้ของขวัญแกนะบอกว่าเวลาแกฉีดขึ้นไปทีนึงแล้วถ้าเกิดดอกมันออกเร็วขึ้นน่ะ
ครับ อืม ใช่ อืมอืม ใช่ วันนี้
แล้วดอกมันแบบพรั่งพรูสวยงามแกจะยิ่งภูมิใจ
จำนวนจำกัดนะฮะอย่าชะล่าใจนะครับโทรมาแล้วได้ยินคำว่าหมดแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลนะมัวแต่นั่งดู
ค่ะถูกต้อง น้ำตาไหลแป๊บ
มัวแต่นั่งฟังน้องพิมพ์เรื่องปลูกว่านหางจระเข้กับมะกรูดนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวถ้าได้มาแล้วจะถ่ายรูปโชว์พี่โนว่าปลูกได้จริงๆน้องจะไม่ใช่อะไรคืออะไรป่ะน้องจะตัดว่านหางจระเข้มาทำมาร์กหน้าไง <laughs> โอเค
ต้องกดโทรศัพท์นะ อ่ะก็ขอให้ แล้วอย่าลืมว่าเอานี้ไปฉีด ปุ๋ยอินทรีย์น้ำตามือนี้ไปฉีดถ้าได้ผลยังไงบอกด้วย
ใช่แล้วเพราะว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่ม
ตัวนี้ประโยชน์ก็อย่างที่บอกว่ามันช่วยทำให้แตกตาดอกนะครับมากขึ้นปรับสมดุลธาตุอาหารช่วยเพิ่มผลผลิตโดยไม่ต้องใช้สารเคมี
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคของการหลีกเลี่ยงสารเคมีมาก
ถูกต้องค่ะ
คนจะดูแลสุขภาพมากทานผักก็ต้องทานเป็น
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกเป็นผักไฮโดรซึ่งแพงไหมแพงนะ
แพงน้องก็ซื้อประจำ
เพราะว่าขั้นตอนการเพาะปลูกเขายากแต่เขาคลีนมาก
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ปลูกแบบโอ้โหใช้น้ำวิ่งผ่านราก
เขาต้องทิ้งดินถ้าเกิดว่าผักออร์แกนิกต้องทิ้งดิน10
ยังไง
ปี
เออ
ทิ้งดินที่เปล่าๆแล้วคอยบำรุงให้มันกลับเหมือนเดิม10
โอ้โหยาก
ปีก่อนที่จะเริ่มปลูกผัก
แล้วฉีดอย่างนี้ก็ได้ดิเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
แล้วอยากจะบอกว่าถ้ายิ่งผักออร์แกนิกที่มันมีตรา
เนี่ยอย่างเงี้ย
USDA Approve ก็คือจากเมืองนอกมาเนี่ยนะอันนั้นทำไมรู้ไหมคะต้องมีแผนการปลูกผักด้วยคือคุณจะปลูกผักอันนี้ซ้ำอยู่ตรงนี้ไม่ได้คุณต้องมีแผนว่าปีนี้คุณปลูกอันนี้อีก3
โอ้โห อืม โอ้โห มีสตอรี่ อืม
ปีคุณจะปลูกอะไร
อืมขั้นตอนวุ่นวาย
อ๋อคุณผู้ชมมันถึงแพงนะคะและที่สำคัญ
วันนี้
ไอปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวตัวนี้เนี่ยนะมีธาตุอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อพืชมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักนะคะก็คือพวกไนโตรเจน
ลองดู ครับ อืม อืม อืม
ฟอสฟอรัสนะคะหรือว่าโพแทสเซียมค่ะและยังมีธาตุอาหารรองพวกแมกนีเซียมแคลเซียมสังกะสีโบรอนหรือว่าแมงกานีส humic acid นะคะกรดอะมิโนอีก16ชนิดและเอนไซม์ที่จำเป็นนะคะต่อการเจริญเติบโตของพืชแบบครบครันวันนี้ตัวนี้จะช่วยคอยเหมือนกับว่าช่วยเพิ่มผลผลิตพูดง่ายๆ
อืม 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 เพิ่มไม่พอป้องกันด้วยรักษาโรคพืชต่างๆที่เป็นปัญหาต่อนาข้าวเช่นโรคไหม้โรคใบหงิกโรคเมาตอซังโรคเมล็ดด่างรวมถึงการป้องกันโรคที่เป็นปัญหาในพืชสวนและพืชไร่ครับบ้านใครมีสวนยางพารา
ค่ะ
สวนปาล์มมีนาข้าว
แล้วสวนยางพาราทีนึงเขาต้องเป็น10 10ไร่
ใช่แล้วใช้อะไรที่มันไม่เกิดผลหรือว่าไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ลองนำมาใช้ตัวนี้ดูนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันคุ้มตรงที่ซื้อ1แถม1
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
ผมชอบโปรโมชั่นแบบนี้อยากจะแนะนำให้แต่ต้องรีบนิดนึงเพราะว่ามีจำนวนจำกัดครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ของแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ
ใช่แต่อันนี้เนี่ยเป็นการวนมาครั้งที่2แล้วเนื่องจากว่ากระแสตอบรับดีมากนะคะโปรโมชั่นค่ะซื้อ1แถม1ปกติแล้วราคานะคะอยู่ที่850
นะครับ ถูกต้อง
บาทค่ะวันนี้จ่าย 850 เท่าเดิมแต่ได้เพิ่มอีก1ขวดนี่
ใช่ครับนี่ดูราคานี่ตรงนี้ นี่ ใช่ครับ เป็นปุ๋ยที่มีทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
ต้องมีทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
เรียกว่าถูกต้องมากๆไม่ได้นี่มีทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์อยู่ด้านล่างอันนี้ให้ดูราคาก่อนเอ๊ะ850
จริงเหรอต้องมีปุ๋ยทะเบียน รอตายละ
บาทน้องพิมพ์ต่อ1ขวดขนาด1ลิตรพอหันมาด้านนี้ปุ๊บเอาละนี่มีเลขที่ทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ด้านล่างนี่เห็นไหมน้องพิมพ์
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่เขาแจ้งเอาไว้ด้วย
ปลอดภัยหายห่วง
ครับก็คือว่าผ่านมาตรฐานการผลิตอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นที่ยอมรับของเขาเรียกสากลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลือกใช้นะครับตัวนี้ก็สบายใจได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสบายใจได้ทั้งเรื่องผลผลิต
วันนี้ราคาถูก สบาย ใจสบายกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็สบายเมื่อตอนมันออกดอกออกผลเยอะๆ
คือสบายกระเป๋าเนี่ยต้องสบายกระเป๋าเฉพาะในรายการเรานะ
ครับ ถูกต้องครับ
วันนี้ซื้อ1แถม1รีบโทรเลยนะคะเวลารายการเหลือไม่มากแล้วค่ะที่เบอร์
อืม
029218575และ
ครับ
0868835858 ทั้ง 2 เบอร์นี้นะคะรวมถึงท้ายรายการเนี่ยอย่าลืมนะคะรายการเราออกอากาศทุกวันนะคุณผู้ชมจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
อืม เหมาะมากๆใช่
11:30 นถึงเที่ยงตรงคือช่วงเวลาสดๆมารอติดตามกันได้เลยค่ะที่สำคัญอย่าลืมดาวน์โหลด
ครับ ครับผม
Application JC MCommerce นะคะดาวน์โหลดฟรีใช้ฟรีไม่ว่าจะใช้ระบบปฏิบัติการอันไหนไม่จะเป็น
อืม อืม
Android หรือว่า iOS เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ค่ะเข้าไปดาวน์โหลดกันได้จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ ตอนนี้ใกล้หมดแล้วทีมงาน
ตอน ใกล้หมดแล้ว
ยกมือบอกว่า
เหลือชุดเดียว
เหลือไม่กี่ชุดแล้วเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นจะพลาดโอกาสนี้ไปไม่ได้เลยแนะนำว่าใช้ได้ทุกครัวเรือนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในคอนโดก็ปลูกต้นไม้กันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
หลังบ้านก็ปลูกต้นไม้กันแล้วใครมีไร่สวนเยอะๆก็ใช้ตัวนี้เถอะครับปลอดภัยแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมชาติช่วยกันดูแลธรรมชาติแล้วก็ให้มันอยู่คู่กับเราไปนานๆแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้ก็ฝากเอาไว้กับปุ๋ยอินทรีย์น้ำตรามือ5ดาวนะคะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐาน
นะครับ ถูกต้องครับ
Joy and Coin ของเรานั่นเองนะคะ 029218575
ครับผมในวันพรุ่งนี้ จะมีสินค้าอะไรก็ต้องติดตามจะพิเศษแบบนี้หรือไม่ลุ้นกันทุกวันตัวเราเองก็ต้องมาลุ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ คือเราก็ต้องลุ้นเพราะเราก็ไม่รู้มาล่วงหน้า
แต่สิ่งที่ไม่ลุ้นแน่นอนนั่นก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมโทรติดคุณผู้ชมได้แน่นอนนะครับ
ค่ะถูกต้องแล้ว
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับมีความสุขมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ